รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอเคฮะ
เดี๋ยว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 คุณพี่บอลไปกับผมไหมล่ะ
เอาจริงๆนะเอาจริงไหมภารกิจช่วยเด็กบางควรมันควรจะเริ่มตั้งแต่คืนห้าเนี่ย
แต่เราทำ
ไม่ใช่เพิ่งมาทำไอ้บ้าเอ้ยเออติวเตอร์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 เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายหรอกโอ้ย เก็บอาหารด้วย
Let's go
อ่าติวเตอร์ช่วยไปช่วยได้เลยนะเดี๋ยวผมไปเก็บกล่องไปเปิดกล่อง
ไปคุย
เฮ้ยอย่าบังสิ ได้ยังติวเตอร์
ได้แล้วครับคุณบอลได้ยังครับ
โอ้ก็ได้แล้วเนี่ยใจแอนแล้วเนี่ยกลับดีกว่า ติวเตอร์มาวางเด็กหน่อย
ก็ได้ ฟาร์มผมก่อนนะ ฟาร์มผมก่อนนะ ใครก็ได้ใคร
อ๋อผมลืม มาแล้วครับ
ฟาร์มผมก่อน ฟาร์มก่อน ฟาร์มผมก่อน ฟาร์มผม
อะไรโค้ง
ครับครับครับ
ใครก็ได้นะครับ ช่วยเอาผิวหนังป่ามาหน่อยนะฮะ
อะไรนะมันหนังหมาป่าเหรอ
เดี๋ยว
ครับ ขอร้องนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปอะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปหาดู
ไม่น่าทันแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาเองก็ได้ถ้า
โอเคโอเคผมขอโทษด้วยโฟน
พรุ่งนี้เดี๋ยว
สามแล้วนะ
ทำไมฮะ
คุณออโรล่าครับ
ไอเซียโรล่าอยู่ไหม
ถ้าถ้าไม่มีอะไรถ้าไม่มีอะไรทำเดี๋ยวผมเปิดโปรเกมไว้ให้
อย่าเพิ่งเปิดโปร
เปิดทำไมครับ
อย่าเพิ่งเปิดโปร
ไม่ไม่หมายถึงว่าเปิดวิดีโอรายการโปรเกม
อืม
อ่ะอย่าเพิ่งเปิดเลยฮะ เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเริ่มปลูกผักแล้วนะ
อาเชิญฮะ
เปิดในกล้องอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวผมเริ่มปลูกผักแล้วแล้วก็สร้างเตียงให้ครบแล้ว ผมว่าตอนนี้มันต้องสร้างแล้วแหละ
หนึ่งอันได้มาแล้ว อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งใครมีหมา นายมาป่าเอามาให้เลย
หนังหมาป่าเหรอ ผมไงผมมีอืมจะเอาให้เลยก็ได้จะจะเอาจะเอาก่อนเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมค่อยไปล่าทีหลังก็ได้
อ่ะ นายเหรอครับ นายเหรอฮะ
อืม
นายเหรอครับไอ้หนามหมาป่า
อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ ก็เมื่อกี้มีไม่ใช่โย ทำไมอ่ะใครเอาไปทำอะไร
อ๋อ ไอ้ที่ผมเอาไปใช่ไหม ไอ้ที่ผมเอาไปเนี่ยไง
ไม่แล้วใครมันเอาไปอ่ะผม
เอาก็โหไง
วางไว้เฉยๆนะ
ดูว่าบอลจะมีอันนึงนะฮะ ตามนั้นเลยแต่
ผมปลูกผักไม่สนใจใครแล้วนะตอนเนี้ย
จำลองการโดน